สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระนะครับรายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนเช่นเคยครับวันนี้กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับ ผู้ชมครับเรื่องราวของระบบการประกันสังคมนะครับหลายๆคนให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของลูกจ้างและนายจ้างนะครับจะมาติดตามกันดูครับว่าระบบการประกันสังคมนั้นอดีตเป็นอย่างไรปัจจุบันเป็นอย่างไรและอนาคตเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ไปติดตามจากงาน 25 ปีของความสำเร็จสภาพปัญหาและมิติใหม่ของการดำเนินงานนะครับโดยมูลนิธินิคมจันทรวิฑูรย์ไปติดตามชมกันเลยครับ
ช่วงคิดเพื่อก้าว
ครับก็ขอ อนุญาตสวัสดีท่าน ผู้ชมนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณ ทางรายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระ ที่กรุณาให้ความสำคัญกับ ประเด็นประกันสังคมนะครับแล้วก็ให้เกียรติที่จะ รับฟังความเห็นแล้วก็ข้อมูลจากผมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเรื่องประกันสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่ สำคัญมาก ต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ นะครับในฐานะที่ประเทศเราเนี่ย มีกำลังแรงงานเกือบ 40 ล้านคนนะครับก็ โดย หลักการแล้วเนี่ยกำลังแรงงานทุกคน สมควรจะต้องอยู่ภายใต้ระบบประกันสังคมเพื่อที่จะ ทำให้คุณภาพชีวิตของ ตัวแรงงานเองและก็ตัวสมาชิกในครอบครัวของ แรงงานเนี่ยได้รับการเติมเต็มแล้วก็พร้อมต่อ การที่จะทำงานได้อย่างมี ประสิทธิภาพมีประสิทธิผล ประเทศไทยก็พยายามใช้เรื่องนี้มาครั้งแรกก็คือความคิดริเริ่มของท่านอาจารย์นิคมจันทรวิฑูรย์ นะครับซึ่งท่าน เป็นผู้ก่อตั้ง ผู้ผลักดันการจัดตั้งกระทรวงแรงงานด้วยนะครับ นอกจากผลักดันการจัดทำกฎหมายประกันสังคมแล้วนั้นน่ะสมัยพ.ศ. 2497 เนี่ย ท่านก็ผลักดันให้มีการ ประกาศใช้กฎหมายประกันสังคมเช่นเดียวกันรวมทั้งผู้นำแรงงาน ก็ได้ความร่วมมือกันนะครับท่านอาจารย์จีระหงส์ลดารมภ์เองเนี่ยก็เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ เคียงคู่กับท่านอาจารย์นิคมในการผลักดันเรื่องนี้ก็ทำให้ผู้ประกันตนซึ่งมีอยู่ปัจจุบันประมาณ 12-13 ล้านคนรวมทั้งครอบครัวของเขาได้ประโยชน์ด้วยนะครับจาก สิทธิประโยชน์ 7 ประการนะฮะ อันนี้ก็ ถือว่าประเทศไทยมีความสามารถดำเนินการเรื่องนี้ ได้ประสบความสำเร็จ หลังจากที่เราได้ใช้มา 25 ปีแล้วเนี่ยเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2558 ที่ผ่านมาเนี่ยมูลนิธินิคมจันทรวิทูล โดยความร่วมมือกับกระทรวงแรงงาน โดยความร่วมมือกับสถาบันทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็มูลนิธิ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ ได้ร่วมกันจัดงาน วันนิคมประจำปีขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก ท่านปลัดกระทรวงท่านปัจจุบันนะครับ คือ หม่อมหลวงปุณณทริกสมิทเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง ในการ ร่วมกันจัดงานนะครับ แล้วก็สำเร็จไปด้วยดี ในการจัดงานที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เชิญท่านอาจารย์ยงยุทธแชล่มวงศ์มาเป็นองค์ปาฐกเพื่อที่จะให้ภาพของ ระบบงานประกันสังคมในรอบ 25 ปีที่ผ่านมาและ นำเสนอแนวทางในอนาคต หลังจากนั้นเราก็มีชุดอภิปรายเป็นคณะตามขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ตบท้ายด้วยท่านอาจารย์จีระหงส์ลดารมภ์เองที่เป็นผู้กล่าวสรุปและปิดการสัมมนา ก็ถือว่า เป็นการจัดงานที่ เหมาะสมกับสถานการณ์ และก็มีความ คุ้มค่าต่อ การ ให้เวลากับมันนะครับ สิ่งสำคัญที่เราอยากจะได้ก็คือว่า เราได้ประเมินแล้วว่า ประกันสังคมเนี่ยไปได้ดีในประเทศไทย แล้วก็ ในอนาคตเนี่ยภารกิจสำคัญเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4-5 เรื่องที่เราจะต้องผลักดันต่อไปนะครับ ประการแรกก็คือว่า ทำอย่างไรให้มีผู้เข้า กองทุนประกันสังคมมากขึ้น ปัจจุบันนี้เข้ากันเพียงแรงงานที่อยู่ในสถานประกอบการที่เป็นการจ้างงานแบบเป็นทางการนะครับ คือมีตั้งแต่ ที่เรียกว่าสถานประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมไปจนถึงขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีคนเข้าอยู่ประมาณ 12-13 ล้านคน แต่ว่า แรงงานที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 25 ล้านคนเนี่ยยังไม่ได้เข้ามานะครับ ทั้งๆที่คนเหล่านี้เนี่ย ก็มีรายได้จากการประกอบอาชีพ เรื่องที่2คือจะต้องเพิ่ม อัตราการสมทบเงินเข้ากองทุน ปัจจุบันนี้ฝ่ายแรงงานและก็ฝ่าย นายจ้างเนี่ยสมทบเข้ากองทุนเนี่ย ร้อยละ 25 ของค่าจ้าง ของลูกจ้าง ซึ่งไม่พอนะครับทำให้สิทธิประโยชน์ที่ได้ยังอยู่ในระดับต่ำแล้วสิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญก็คือข้อเสนอข้อที่3ด้วย ที่เกี่ยวเนื่องมาก็คือว่า จะต้องขยายเพดานเงินสมทบของการเก็บ เข้ากองทุนประกันสังคมเพราะปัจจุบันเนี่ยไปล็อกไว้ที่เงินเดือน 15,000 บาท ซึ่งไม่เหมาะสมนะฮะเราใช้เรื่องนี้มาร่วม 25 ปีแล้ว น่าตกใจเหมือนกันว่าปล่อยให้เก็บมาในอัตรานี้ได้อย่างไรถึง 25 ปี ทั้งๆที่ 15,000 บาทนั้นเนี่ยปัจจุบันก็เป็นเงินเดือนแรกเข้าของผู้ที่จบปริญญาตรีแล้วนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย หลายคนก็มีเงินเดือนเป็นแสนนะครับหรือ ผู้บริหารจำนวนมากก็มีเป็นล้านหลักล้านบาท หลายคนก็หลายหมื่นบาทแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้หลักเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขแล้วเนี่ยเราก็จะต้อง เก็บตามความเป็นจริงนะครับถ้าจะเก็บ 5% ก็ต้อง 5% ของรายได้ที่เป็นหลายหมื่นหลายแสนบาทเหล่านั้น ก็จะทำให้กองทุนเนี่ยเข้ามาอย่างมหาศาลนะครับก็สิทธิประโยชน์ก็จะได้เพิ่มขึ้น ประการที่ 3 เราจะต้อง ปฏิรูปโครงสร้างสิทธิประโยชน์ใหม่นะครับก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ยสิทธิประโยชน์เนี่ยมีอยู่ 7 ประการนะฮะแต่ว่าในเรื่องของครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องปฏิรูปโครงสร้างสิทธิประโยชน์ให้มีความชัดเจน นะครับโดยเอาสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวกับครอบครัวเช่นการคลอดบุตร แล้วก็การสงเคราะห์บุตรเนี่ยมารวมเป็น เรียกว่าการสงเคราะห์ครอบครัวไปนะครับแล้วก็เพิ่ม สิทธิประโยชน์ด้านครอบครัวในประเด็นอื่นนะครับเช่นการที่แรงงานจะสามารถมี ที่พักอาศัยหรือบ้านเนี่ยเป็นของตนเอง การที่แรงงานสามารถที่จะเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น นะครับและถ้าเป็นไปได้ก็คือรวมทั้งสมาชิกในครอบครัวด้วยนะครับประเด็นสุดท้ายที่อยากจะขอฝากในการปรับปรุงก็คือว่า เราจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงระบบการบริหารงานของสำนักงานประกันสังคมนะครับปัจจุบัน เป็นการบริหารงานภายใต้ระบบราชการที่ ดูแลโดยกระทรวงแรงงานแต่เนื่องจากกองทุนประกันสังคมเนี่ยโดยส่วนใหญ่ เจ้าของเงินก็คือผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบการที่ส่งเงินสมทบเข้าประกันสังคมเพราะฉะนั้น คนสองส่วนนี้น่าจะมีสิทธิ์มีเสียงในการบริหารกองทุนมากขึ้นเพราะว่ากองทุนประกันสังคมเป็นกองทุนขนาดใหญ่ มีผลกระทบต่อสาธารณชนกว้างขวางก็อยากจะให้ ไม่ใช่เป็นอิสระแบบเด็ดขาดไปจากการกำกับนโยบาย ที่รัฐบาลได้แถลงต่อประชาชนซึ่งจะต้องเชื่อมโยงกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือภารกิจสำคัญในอนาคตที่เราจะต้องช่วยกันเพื่อ ทำให้ กองทุนประกันสังคมหรือระบบประกันสังคมของประเทศไทยเนี่ยมีความมั่นคงอย่างยิ่งนะครับในอนาคตและก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนและเป็นประโยชน์กับ คนทำงานและสมาชิกในครอบครัวทุกคน สมกับการขับเคลื่อนประเทศของเราที่ อยากจะเป็นรัฐสวัสดิการในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ถ้าอยากมีความสุขสัก1 ชั่วโมงลองหลับตา ถ้า1 ปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
มูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ และจีระคาเดมี่ และสถาบันทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเชิญท่านที่สนใจร่วมงานสัมมนาเชิงวิชาการ และเปิดตัวหนังสือ เรื่องพลังแห่งคุณธรรมจริยธรรม The Ethical Power โดยศาสตราจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์และพระอาจารย์ววัชระเมธี ในวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2558 ระหว่างเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ หอประชุมเล็ก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ ในงานนี้ท่านจะได้รับฟังความคิดเห็นและแนวทางการปฏิบัติดีๆ จากพระอาจารย์ววัชระเมธี ศาสตราจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์และผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมาย มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง เพื่อการสร้างพลังแห่งคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทย งานนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อลงทะเบียนและสอบถามรายละเอียดได้ที่ 081-493-0801 หรือ 02-884-5548-9 พร้อมรับคูปองส่วนลด 100 บาท ในการซื้อหนังสือในงานนี้
ช่วงเป็นแนวทาง
เข้าสู่ช่วงเป็นแนวทางนะครับ เช่นเคยครับอยู่กับอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ และวันนี้นะครับยังมีแขกรับเชิญคนคุ้นเคยอยู่ในรายการครับท่านอาจารย์พิภูรีจันทรกมลครับสวัสดีครับอาจารย์จ้าครับครับ ประเด็นวันนี้ครับเราพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับซึ่งอาจารย์จีระโอ้โหคลุกคลีกันมานานตั้งแต่สมัยธรรมศาสตร์เลยครับอาจารย์ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ฮะ ประกันสังคมเนี่ย คราวนี้เป็นหัวข้อใหญ่
ครับ
ของนิคมจันทรวิทูลเลคเชอร์
ครับ
นะ ซึ่งเข้าใจว่าเป็นครั้งที่ 12 หรือ 13 นะเผอิญ
13ครับอาจารย์ครับ
ผมอยากเรียนท่านผู้ฟัง แล้วก็คนรุ่นหลังๆด้วยนะฮะว่า ตอนที่ผมตั้งสถาบันทรัพยากรมนุษย์เนี่ยอาจารย์นิคมก็เป็นอาจารย์ท่านเป็นข้าราชการอยู่ที่กระทรวงแรงงานตอนนั้นยังไม่มีกระทรวงอยู่ที่กรมแรงงาน
ครับ ครับ อืม
ผมก็เลยได้เข้าไปรับใช้ ท่านอาจารย์นิคม หลายเรื่องนะฮะเพราะนั้นแต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะ
ครับ
ใช้เวลานิดเดียวให้เห็นว่าประกันสังคมถ้าไม่มีสถาบันทรัพยากรมนุษย์กับอาจารย์นิคม
อืม อืม
มันก็ไม่เกิด
ครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยถูกโหวตคว่ำในวุฒิสมาชิก
อ๋อครับอืม
นะฮะแต่มีกฎหมายว่าถ้าสภาล่าง
อืม
ยังยืนยันกลับไป
ครับ
นะฮะในคะแนน
อืม
กึ่งหนึ่งเนี่ยก็ผ่านนะฮะปรากฏว่าบิ๊กทราบไหมท่านเสนอให้ผมเป็นรองประธานกรรมาธิการ
ต้องพิจารณาอืมครับอืม
ของสภาล่างเป็นรองประธานกรรมาธิการนะ ลูกน้องผมบางคนยังไม่เคยรู้เลยนะว่ากฎหมายประกันสังคมเนี่ยผมเข้าไปเป็นกรรมาธิการ
ครับ โอ้อาจารย์มีส่วนร่วมครับ
และในสุด ชนะ โหวตกลับมาในยุคคุณชาติชาย
ครับ
นะเพียงแต่ประเด็นก็คือว่าที่เอาคุณจ้ามาเพราะคุณจ้าเนี่ยจะรู้ ความเคลื่อนไหวของประกันสังคมแล้วก็ รู้เรื่องบทบาทของอาจารย์นิคมก็เพียงอยากจะบอกว่าวันนั้นเนี่ย เป็นวันที่ได้ยกย่องท่านอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
นะฮะ ผมเนี่ยมาเป็นคีโนตของเขาประมาณครั้งที่7หรือ8เนี่ย
ครับ
วันนั้นคุณจ้าก็ไปด้วยเสร็จแล้วทุกปีเนี่ย งานของท่านอาจารย์นิคมเนี่ยมันก็จะเป็นที่ ยอมรับ
อืม
ของ กระทรวงแรงงานมากขึ้นโดยเฉพาะท่านปลัด กระทรวง
ครับ
ท่านบุญทริกเนี่ยนะฮะท่านได้มาตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็น
ครับ อืม
แล้วก็ปีนี้ท่านมาเป็นประธานแล้วก็ได้มาเป็น
ครับ
ปลัดกระทรวงแรงงานด้วยก็เลยอยากจะเรียนว่า นอกจาก ท่านอาจารย์นิคมมี
ครับ
คุณประโยชน์ต่อประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
ทางกระทรวงแรงงานก็จะ มีบทบาทในการยกย่องท่านด้วยแทนที่จะเป็นบทบาทของธรรมศาสตร์หรือลูกศิษย์ท่านอย่างเดียว
ครับ มาถึงอาจารย์จ้าบ้างครับอาจารย์จ้าก็ได้ไปร่วมงานแล้วก็ได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องการประกันสังคมมามีอะไรจะมาแชร์ให้พวกเราได้ฟังกันบ้างครับอาจารย์จ้าครับ
ค่ะคือเรื่องของทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะคะสิ่งที่ดิฉันเห็นว่า
ครับ
สิ่งที่ท่านอาจารย์นิคมจันทรวิทุลนะคะหรือว่าท่านศาสตราจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์นะคะรวมทั้งแนวร่วมหลายๆท่านนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์เนี่ยความสำคัญคือท่านมองเห็น
ครับ อืม
นะคะมองเห็นความสำคัญของคนนะคะมองเห็นว่าทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะคะจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ
ครับ ครับ ครับผม
อาจารย์สุภวัฒน์คิดดูนะคะท่านคิดมาตั้งแต่
ครับผม
ก่อนทุกวันนี้ตั้งแต่
โอ้โหหลายสิบปีมากนะครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่คนยังไม่เข้าใจคำว่าทรัพยากรมนุษย์นะคะแล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือท่านทุกท่านที่ทำงานร่วมกันเป็นฟันเฟืองเป็นเครือข่ายเนี่ยเราจะเห็นว่าท่านมีกลยุทธ์ในการทำงานนะคะ
ครับ ครับ อือฮึอืม
ถึงประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้
ครับ
นะคะกลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยดิฉันเห็นว่าจะมีทั้งการเลือกประเด็นเห็นไหมคะว่าท่านเลือกอย่างเช่นเลือกการทำประกันสังคมเนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะเมื่อเริ่มจากเมื่อวันก่อนนะคะแต่กลับมาเป็นกำลังสำคัญ
อืม ครับอืม ครับ อืม
ให้กับคนทำงานในทุกวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วท่านก็ยังไม่หยุดนะคะยังทำงานเป็นเครือข่ายร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือการขับเคลื่อน
อืม อืม ครับ
ทรัพยากรมนุษย์ซึ่งทุกวันนี้ท่านอาจารย์จีระจะใช้คำว่าทุนมนุษย์
ครับ
นะคะเพราะว่า อย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าคนก็เป็นทุนที่สำคัญประการหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่น่าจะได้พูดถึงนะคะว่าการทำงานอย่างมีกลยุทธ์นะคะ
ครับ ครับ อืมครับ
การมองเห็นประเด็นที่สำคัญนะคะการมองเห็นโอกาสแล้วก็การขับเคลื่อนไปอย่างมีเครือข่ายมีแนวร่วมเนี่ยนะคะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความสำเร็จในการพัฒนาทรัพยากร
อืม
คือต่อไปนี้
บุคคลในทุกวันนี้
ครับ
ก่อนจบเนี่ย เขาพูดกันในวันนั้นก็คือว่า คนในประเทศไทย ที่ทำงานอยู่เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ 11-12 ล้านคน
ครับ
คนนั้นคืออยู่ในภาค ที่มันมีนายจ้างลูกจ้าง
ครับ
คนที่เป็น self-employed
ครับ
คนที่ทำงานอิสระ
อืม
คนที่เป็นเกษตรกร
โอ้หลากหลายเลยครับตอนนี้ครับอืม
ใช่ไหม เกษตรกรสมมติเขาอายุ60อ่ะ
อืม
เขาไม่มีหลักประกันอะไรเลยเขาก็เลยมีการพูดกันว่า
อืม
ถ้าเป็นไปได้ไหมที่จะเอากฎหมายประกันสังคม และกฎหมายที่สมัยประชาธิปัตย์ออกมาที่ให้
ครับ
มีการออมระดับชาติขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยคนที่เป็นผู้ที่ทำงานอิสระ
อือฮึ ครับ
และอาชีพอิสระวันนี้เนี่ยบิ๊ก
เพิ่มมากขึ้น
มันไม่ใช่เฉพาะเกษตรนะ
ครับอาจารย์
มีคนทำงานอิสระเยอะแยะเลยแต่เขาไม่มีหลักประกันเลย
ครับ อืม
และในที่สุดทาง TDI เขาก็เลยคำนวณออกมาว่า ถ้า จะมีการประกันเรื่องชราภาพ
ครับ
ไอ้สัดส่วนที่ใส่เข้าไปในประกันสังคมเนี่ยซึ่งตอนนี้คือแม็กซิมัมเนี่ยรู้สึกจะ
อืม
15,000 ใช่ไหมฮะคิดจากราคา 15,000 อย่างอาจารย์ยงยุทธแกคำนวณแล้วที่แกอยู่ที่
ครับ ครับ
TDRI
ครับ
แล้วจ่ายเงินประกันสังคมตามสัดส่วนแกเนี่ยออกมาแล้วตอนแกอายุ60เนี่ยแกได้แค่เดือนละ 3,000
โอ้ไม่พอใช้ครับอาจารย์ <laughs> ครับผม
ซึ่งมันไม่พอเพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อืม
ผมคิดว่า วันนั้นตอนผมพูดเนี่ยคุณจ้าผมเรียกว่า chain comeback
อืม
คือผมรู้เลยว่า ถ้าผมมีบทบาทในประกันสังคมยุคสอง
ครับ
วันนี้เนี่ย เป็นการ ยกย่องท่าน นิคมก็จริงแต่เราต้องรู้ว่าประกันสังคมต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องหลุดมาจากกระทรวงแรงงานเพราะว่าเงินวันนี้คุณจ้าเงินเหลืออยู่ในประกันสังคม1,200,000 ล้าน
อืม
และกำลังจะขึ้นไปเป็น2 ล้านล้าน
ครับ
และถ้าปล่อยให้นักการเมืองบางกลุ่ม เห็นโอกาสแบบนี้ เขาก็จะเอาไป ใช้อย่างเหลวแหลก
ครับ
เพราะนั้นอันหนึ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังคือหนึ่งการ หาเงินจากกองทุน ที่จะใช้มืออาชีพ
ครับ
สองควรจะมี องค์กรอิสระหลุดมาจากกระทรวงแรงงานแต่ยังอยู่ในกระทรวงแต่เป็นองค์กรคล้ายๆสสสอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับคุณผู้ชมครับระบบประกันสังคมนะครับอย่างที่ได้ฟังจากอาจารย์จีระไปแล้วนะครับว่าได้มีการพัฒนานะครับเข้ามาตั้งหลายสิบปีแล้วนะครับปัจจุบันนี้ครับแนวโน้มกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่า อาชีพของคนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับมีความเป็นฟรีแลนซ์มากขึ้นนะครับแรงงานต่างชาติจะก้าวเข้ามานะครับในปีที่เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับว่าทางภาครัฐของไทยจะบริหารจัดการของการสร้างระบบประกันสังคมให้มีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครับจากอาจารย์จีระนะครับแล้วก็อาจารย์พิภูรีนะครับ ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมไปติดตามในช่วงของอาเซียน Youth Report ครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ถ้าอยากมีความสุขสัก1 ชั่วโมงลองหลับตา ถ้า1 ปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
มูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ และจีระคาเดมี่ และสถาบันทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเชิญท่านที่สนใจร่วมงานสัมมนาเชิงวิชาการ และเปิดตัวหนังสือ เรื่องพลังแห่งคุณธรรมจริยธรรม The Ethical Power โดยศาสตราจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์และพระอาจารย์ว.วัชระเมธี ในวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2558 ระหว่างเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ หอประชุมเล็ก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ ในงานนี้ท่านจะได้รับฟังความคิดเห็นและแนวทางการปฏิบัติดีๆ จากพระอาจารย์ว.วัชระเมธี ศาสตราจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์และผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมาย มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง เพื่อการสร้างพลังแห่งคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทย งานนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อลงทะเบียนและสอบถามรายละเอียดได้ที่ 081-493-0801 หรือ 02-884-5548-9 พร้อมรับคูปองส่วนลด 100 บาท ในการซื้อหนังสือในงานนี้
ជំរាបសួរ Once again, I'm now standing right in front of the Genocide Museum called S21 or Tuol Sleng Genocide Museum, right behind of my back. So during the First Kingdom of Cambodia, the Genocide Museum were used as a high school and later became the interrogation center and also the prison during the Khmer Rouge from 1975 to 1979. The prison itself also detained around 20,000 prisoners who were all killed in the prison. And now it's a very great place for tourists, local and researchers who wish to explore the darkness and also the evidence from the regime. Thank you.
And please do not forget to visit the survivors and buy history books inside the museum to find out more about the genocide regime.
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระหมดเวลาลงแล้วนะครับผมและทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ